และวันนี้ค่ะโมอยู่กับพี่ม่อนเหมือนเดิม แต่ความพิเศษคือวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษมาด้วย พี่แมนการินค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ของตัวเลข
แต่ว่าคนเราเนี่ยในทุกวันนี้เนี่ยอาจจะคาดหวังกับเรื่องตัวเลขเยอะนะครับแต่ถามว่ามีผลไหมมันก็มีผลแน่ๆนะครับหลากหลายเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นทีมวอลเลย์บอลหญิงนะครับ
อืม
ก่อนที่เขาจะแบบแข่งขันแบบนี้ครับเขาก็จะแบบเฮ้ยพี่แมนอยากจะมีแบบตัวเลขอะไรบางอย่างที่เป็นกำลังใจให้เขา
อืม อืม อืม
ค่ะ
ในการที่จะไปสู่ความสำเร็จ
อืม
ค่ะ
อ่ะก็เป้าของเขาก็คือการเป็นแชมป์เอเชียเลยอะไรแบบนี้
อ๋อ
อืม
จริงๆแล้วมันก็จะมีตัวเลขอยู่หกกลุ่มนะครับ
พอเพียงเก้านะครับอันนี้เป็นป้ายที่หมวดคิดเองนะครับคิดเองรวยเองนักเลงพอนะครับ
แอบถามนิดนึง
ครับผม
มันพอเพียงจริงไหมเท่าไหร่บอกสิ
พอเพียง ตั้งอยู่เก้าล้านเก้าแสนครับใช่ใช่ใช่
นั่นไง มันพอเพียงใช่ไหมครับม่อน
ถ้าพอเพียงครับ
โชคดีทะเบียน เลขที่ใช่กับป้ายที่ชอบ
กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะกับรายการโชคดีทะเบียน อี พี นี้เป็น อี พี ที่พิเศษมากๆนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่กำลังจะไปเดินงานมอเตอร์โชว์กำลังมองหารถอยู่ เอ๊ะ แต่มีรถแล้วลืมหรือเปล่าเอ่ยว่าเราก็จะต้องมีทะเบียนที่สวย ทะเบียนที่เป็นมงคล อี พี นี้พิเศษมากๆค่ะ เราได้พี่แมนการิน คนที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของศาสตร์ของตัวเลข ที่จะมาทำให้ชีวิตของเรานั้นปังขึ้น มาพูดคุยกับเราด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราได้ไปเจอกันกับพี่แมนแล้วก็พี่ม่อนแน่นอนค่ะ และวันนี้ค่ะโมอยู่กับพี่ม่อนเหมือนเดิม แต่ความพิเศษคือวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษมาด้วย พี่แมนการินค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ของตัวเลข นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้ว พี่แมนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสัดีพี่ม่อนด้วยค่
บสวัสดีครับม่อน
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีพี่แมนครับสวัสดีเอฟ
โอ้ดีใจมากๆ
ซี ครับผม
วันนี้ได้มานั่งพูดคุยกับพี่แมนมาเจาะลึกในเรื่องของตัวเลขเรื่องของทะเบียนกัน
ครับ อ่า
ต้องถามพี่แมนก่อนว่า ด้วยความที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องศาสตร์ของตัวเลขมาเป็นสิบปีละ
ครับ
ปัจจุบันนี้ค่ะคนไทยเขามีความเชื่อหรือว่ามีความการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลข ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนค่ะแตกต่างกันมากไหมคะ
ก็ในเรื่องของความเชื่อนะครับก็ยังคงมีมายาวนานครับตั้งแต่ยุคก่อนเราเกิดเนาะตัวเลขมันก็อยู่รอบตัวเราตลอดเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอมายุคนี้เนี่ยเรื่องของความเชื่อเนี่ยมันก็แฝงไปอยู่ในแทบทุกอนูของชีวิตมนุษย์นะครับมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ายุคนี้เนี่ยมันเริ่มมีอินฟลูเอนเซอร์มีเหมือน
ค่ะ ค่ะ
เค โอ แอล หรือแม้แต่คนทุกคนเนี่ยก็จะแบบเริ่มกล้าเปิดตัวเองมากขึ้นว่าเฮ้ยฉันสายมูนะ
ค่ะ
ครับ
ฉันเป็นคนที่กล้าที่จะแบบว่าบอกทุกคนได้ว่าไปไหว้พระวัดไหน
อ๋อ
อ่าใช้ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นไปกว่าเดิมแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยกล้ากันใครมูอะไรก็จะเก็บเก็บเอาไว้
ค่ะ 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 ใช่ๆกลัวเดี๋ยวเพื่อนแบบล้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ไหมครับแต่พอยุคมีอยู่ช่วงนึงเราเคยเห็นแบบคนที่เขาใส่กำไลข้อมือป่ะ
ค่ะ
แล้วแบบโอ้โหมูถึงศอกเลยเห็นไหม
อืม
อ่า
<laughs> มีเหมือนกัน
นะครับแล้วพอหลังๆมาก็เริ่มลดน้อยลงเป็นมินิมอลมากขึ้นและยุคนี้นะครับเรื่องของตัวเลขหรือแม้แต่เรื่องของความเชื่อเนี่ยก็มีความแพร่หลายแล้วก็เข้ามาสู่เจนใหม่มากกว่าเดิม
ค่ะ อืม
นะครับยังคงแบบอยู่กับคู่คนไทยมาตลอดอยู่แล้วไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยครับ
ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทะเบียนเรื่องของเบอร์โทรเขาจะมาช่วยส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจหรือชีวิตเราได้ยังไงบ้างคะอยากให้ลองยกตัวอย่างเคสที่แบบเห็นชัดๆหรือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจให้เราฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับ จริงๆตัวเลขอะครับมันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของชีวิตครับแต่บางคนเนี่ยผมเนี่ยจะพยายามบอกเสมอว่าตัวเลขเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งมันไม่ได้หมายถึงว่าทั้งหมดผมก็จะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การที่เราแบบว่าใช้ตัวเลขด้วยกับบวกความพยายามหรือความมานะตนด้วยบางอย่างเนี่ยมันก็ส่งผลให้เป้าหมายที่อยากได้เนี่ยมันง่ายขึ้นไปกว่าเดิม
ครับ
ค่ะ
นะครับบางคนก็จะรอรอเรื่องของตัวเลขแต่ตัวเลขเนี่ยทำไมถึงมีพลังเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เอ่อมันสามารถส่งผลกระทบกับเราได้ด้วยความเชื่อมาแต่โบราณนะครับแต่ว่าคนเราเนี่ยในทุกวันนี้เนี่ยอาจจะคาดหวังกับเรื่องตัวเลขเยอะนะครับแต่ถามว่ามีผลไหมมันก็มีผลแน่ๆนะครับหลากหลายเลยอย่างม่อนเองเนี่ยเขาคงจะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แบบว่าคร่ำหวอดอยู่กับนักธุรกิจมหาเศรษฐีอยู่แล้วแต่ผมมองในอีกมุมนึงเนาะมุมของผมเนี่ยมันเป็นมุมความสำเร็จในด้าน
โอ้โฮมีบ้างครับ ครับ
ค่ะ
อื่นๆยกตัวอย่างเช่นทีมวอลเลย์บอลหญิงนะครับ
อืม
ก่อนที่เขาจะแบบแข่งขันแบบนี้ครับ
อืม อืม
เขาก็จะแบบเฮ้ยพี่แม่อยากจะมีแบบตัวเลขอะไรบางอย่างที่เป็นกำลังใจให้เขา
อืม
ค่ะ
ในการที่จะไปสู่ความสำเร็จ
อืม
ค่ะ
อ่ะก็เป้าของเขาก็คือการเป็นแชมป์เอเชียเลยอะไรแบบนี้
อ๋
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้แนะนำเรื่องตัวเลขไป
อ
ครับ
สุดท้ายวันหนึ่งเขาก็แบบเข้ามาขอบคุณว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่เราแนะนำเขาไปเนี่ยเรื่อง
ค่ะ
อืมอืม
ตัวเลขเนี่ย วันนี้เขาไปถึงความเป็นแชมป์แล้วนะ
อืม
โอ
อืมอือ
เราก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวเลขเป็นองค์ประกอบนึงแต่ว่าถ้าคุณไม่ตื่นมาตีสี่มาซ้อมทุกวัน
้ ค่ะ ค่ะ
คุณไม่เลิกงานตอนเย็นแล้วหกโมงเย็นซ้อมทุกวันจนถึง
อือ ๆๆ อืม
ค่ะ
สี่ทุ่มห้าทุ่ม
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีสิ่งพวกนี้มันก็ไม่ประสบความสำเร็จแบบวันนี้
อืม
จริง
นั้นตัวเลขเป็นองค์ประกอบหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะครับ
ก็คือประประกอบคู่กันไป
ใช
ต้อง
่
อืม
เก่งด้วย ฝึกด้วยแล้วก็ได้
ถูกต้อง
ต้องมีความเพียรด้วย
เรื่องของตัวเลขที่เป็นเลขมงคลเข้าไปมันก็จะยิ่งส่ง
อืมๆ
มันก็จะสามารถส่งเสริมได้ครับ
เสริมกัน คือปังยิ่งกว่าปังอีกนะคะถึงขั้นใช่เพิ่งเคย
มุมมุมนี้เพิ่งเคยได้ยินนะมุมนี้เพิ่ง
อ่าฮะ
ได้ยินถึงขั้นแบบ
เคยได้ยินใช่ส่วนใหญ่คนก็จะแบบว่าไปเสริมสร้างความมั่นใจ หรือว่าไปเสริมสร้างแบบ
อ่า
Exhibition ในการ Image
อืม
ในส่วนของเบอร์โทร ในส่วนของทะเบียน อะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
หนึ่ง เราได้ใจพองโตแล้ว เพราะเราได้สิ่งที่เราอยากได้
อืม ใช่ค่ะ
อือฮึ
หรืออย่างบางทีแบบอย่างกูรูให้เบอร์มา อย่างคุณหมอให้เบอร์มา ซินแสให้เบอร์มา เขาก็ตั้งเป้ามา เบอร์โทรต้องแบบนี้ ทะเบียน
ค่ะ
อืม
ต้องแบบนี้ ไอ้นี่ไม่เอา
ค่ะ
ไอ้นี่ไม่เอา อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ค่ะ
ใช่ครับใช่ๆๆใช่
เนาะพอเรารู้ว่าเรามีเบอร์ที่ดีอยู่ ทีเนี้ยเวลาเราทำอะไรเราก็มั่นใจ
แต่อย่าง อย่างที่พี่แมนบอกว่า สมมุติถ้าหุงข้าวเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่ ไม่ก่อไฟเนี่ย แล้วเราบอกให้มันข้าวมันสุกอะ
อืม
ผมว่ามันยาก เพราะ
ค่ะ
อืม
งั้นเนี่ย อย่างที่บอกว่า หนึ่ง เบอร์เราต้องมี เสริมสร้างใจเราแล้ว
ค่ะ
คือเราพร้อมที่จะแบบ โกลว์ แล้ว เพราะงั้นเนี่ยในส่วนของ
ค่ะ
เอ่อ การขยับเนี่ย ผมว่าอยู่ที่ความเพียรของเราด้วย มันต้องทำควบคู่กันไปถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
คิดดีทำดีด้วยในส่วนของทั้งทะเบียนทั้งเบอร์โทรเอง
อืมอืม
อืมถ้าทำแบบนี้ได้คือชีวิตปังแน่นอนทุกอย่างส่งเสริมกันไปหมดนะคะ
อืม ๆ อืม ๆ ๆใช่เพราะอย่างดูนักวอลเลย์บอล หรืออย่างค้าขาย อะไรอย่างเงี้ย มันก็เกื้อหนุนกันนะ
ค่ะ
ต้องบอกอย่างงี้ก่อนใช่ๆใช่ๆ
เนาะมันก็เห็นเห็นผลกันตรงนี้เลยอย่างปีนี้ค่ะ ปี หกเจ็ด แล้วถ้าตามหลักโหราศาสตร์ก็คือปีมังกรทองเป็นยุคที่เก้าแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ครับ
ใช่ไหมคะ ทีนี้อยากให้พี่แมนช่วยบอกเคล็ดลับนิดนึงว่าในยุคที่เก้าเนี้ยเราต้องทำอะไรถึงจะปังดีคะ
อันดับแรกแยกกันก่อนครับสำหรับปี
ค่ะ
สองห้าหกเจ็ดเนี่ยครับตามหลักพุทธนะครับก็จะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของมังกร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นศาสตร์จีนแล้วเนี่ยเขาจะมองว่าปีนี้เป็นปีมังกรไม้
อืม
ซึ่งไม่ได้เป็นทองแต่ว่าด้วยความที่มังกรเนี่ยสิบสองปีจะมาทีนึง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
อะไรที่มันแสดงถึงความมีความมั่งคั่งที่สุดก็คือความเป็นทอง
อืม
อ๋อ
นั่นหมายความว่าการประดับทั้งเมืองของประเทศจีนหรือแม้แต่ประเทศไทยเองเนี่ยก็จะใช้มังกรที่เป็นทองทั้งหมดเลยก็
อืม
ค่ะ
เลยทำให้คนเนี่ยมีความเข้าใจว่าเฮ้ยปีนี้มังกรทองนะ
มังกรทองใช่
แต่จริงมันไม่ใช่เป็นมังกรไม้ครับ
อืม
ค่ะ
มังกรไม้เนี่ยอะไรที่มันมีความเป็นไม้บ้างครับเกี่ยวข้องกับสีของไม้มั่งสีเขียวสีน้ำตาลอะไรพวกนี้
อ๋อ สีน้ำตาล สีเบจอืม
นั่นหมายความว่าสีที่มันมีความเป็นธาตุไม้ต่างๆครับ
อือๆ ๆ ๆ อืม
สีพวกนี้จะส่งเสริมได้ดีนะครับรวมไปถึงเรื่องของตัวเลขที่มีความเป็นไม้ด้วยบางอย่าง
อืมๆ
อืม
ที่มันเป็นลักษณะของแบบ พวกตัวเลขที่ส่งผลในเรื่องของการแบบความมั่นคงนะครับอย่างเลขห้าแบบนี้ก็จะมาแรง
ค่ะ อ๋
อืมอืม
ในปีนี้
อ
อืม
นะครับส่วนถ้าเกิดมองในคำว่ายุคยุคเก้าเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยี่สิบปีเปลี่ยนทีหนึ่งของตามหลักฮวงจุ้ยของจีนนะครับยุคนี้มันเป็นยุคเขาเรียกว่ายุคธาตุไฟคำว่าไฟไฟสีอะไรครับ
ค่ะ สีแดงสี
สีแดง
สีแดงส้ม
ส้ม
สีส้มสี
ค่ะ
สีเหลือง
ม่วงโทนสีที่มันมีพลังอะไรแบบนี้
ค่ะ
อ่าครับ
ครับเพราะฉะนั้นสีพวกนี้มันจะเป็นสีที่สามารถส่งเสริมกับยุคได้
นี
เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาสีที่มา
่
support เราในช่วงนี้อย่างเช่นมีทะเบียนรถดีๆแล้วจากม่อนทะเบียนก็อาจจะหารถที่เป็นสีแดงอ่ะเฟอร์รารี่สีแดงใส่กับทะเบียนเลขสวยๆ
อืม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 
ที่มีองค์ประกอบของเลขห้าเข้ามาเกี่ยวข้องก็สามารถช่วย support ในปีนี้และยุค
อืม
ยุคนี้
เก้าได้อย่างดีมากๆ
อืมสัมภาษณ์ อี พี นี้เสร็จเดี๋ยวต้องเอารถไป wrap ด่วนเลยครับผม
อ่าอาจจะเปลี่ยน
<laughs> ไปเปลี่ยน
อ่าสี
เป็นโทนสี
สี
แดงครับ
หรือหรือบางทีเราอาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นแดงทั้งหมด
อืม ค่ะ
ครับ
คำว่ามีพลังงานของธาตุธาตุไฟเกิดขึ้นในยุคนี้เนี่ย
ครับพี่
มันอาจจะเป็นเรื่องของอย่างเราพูดถึงฮวงจุ้ยเนี่ยคนจะมองภาพเป็นบ้าน
อืม
บ้านที่อยู่อาศัยครับ
อืมอืม
ที่อยู่อาศัยเนี่ยเราไม่ได้หมายถึงว่าต้อง wrap หรือทาบ้านเป็นสีแดงทั้งหมดอาจจะมีเอ่อ
ค่ะ
accessory ต่างๆ
อ่าหรือ
อ๋
ของตกแต่ง
เป็นเคล็ด
อ
เฟอร์นิเจอร์ที่มีสีแดงเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาตกแต่งในบ้านได้อันนี้ก็เป็นวิธี
เป็นเคล็ดกรุบกริบอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
การในการเสริมให้
อืม
บ้านเราเนี่ยเข้าสู่ยุคเก้าได้ที่มันเป็นแบบโทนสีแดงเข้ามา
อืม
support ช่วยให้มันมี
อืมอืมอืม
ใช่
พลังงานที่ดีในยุคเก้าได้เหมือนกัน
อืมอืม
ได้เหมือนกัน
เป็นวิธีการที่ง่ายมาก
อืม ใช่จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อน
โอ้โฮ ว่า
ๆถูก
นะครับใช่งั้น
จะถูกต้องแดง
ต้อง
เอฟซีหาด่วนนะครับผม
ไว้ก่อน <laughs> กลับมาเป็นสีแดงอีกรอบนึงที่จะมาส่งเสริมพลังเรา
ใช่ครับ ใช่ครับอืมใช่
อือฮึ
ทีนี้หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าเขามีการใช้เลขมงคลหรือว่าใช้ของมงคลต่างๆในยุคที่แปดที่ผ่านมาซึ่งมันจะต้องไม่เหมือนกับยุคที่เก้าแน่ๆเลย พอก้าวข้ามมาเป็นยุคที่เก้าแล้วเขาจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนจำเป็นที่จะต้องปรับอะไรไหมคะสำหรับคนที่มีของมงคลในยุคที่แปดอยู่แล้ว
มองได้สองมุมครับ
ค่ะ
ส่วนตัวมองว่ามุมในการเปลี่ยนนะครับอยู่ที่ตัวเราเองด้วยครับไม่ได้เกี่ยวกับยุคนะครับ
ค่ะ
อย่างสมมติว่าโจทย์ของเราตอนนี้เราอยู่ในวัยเรียนสมมุตินะครับตัวเลขที่เกี่ยวข้องหรือสิ่งที่มา
ค่ะ
support เราเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเรียนสติปัญญาความคิดต่างๆแต่พอวันนึงเราเติบโตขึ้นมาเข้าสู่วัยทำงานในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความมั่นคงมันก็จะเป็นสิ่งที่ต้องการตอบโจทย์ณตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าองค์ประกอบอย่างเช่นเรื่องของตัวเลขหรือดวงต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไป
อืมอืม
นั่นแสดงว่าเปลี่ยนตามเราถูกไหมอันนี้คือข้อที่หนึ่งก่อน
อืม ค่ะ
ข้อที่สองถ้าเราจะมองว่าเอาตัวเราเนี่ยไปอยู่ในยุค
ค่ะ
แล้วจะเปลี่ยนตามยุคอันเนี้ยเราต้องถามก่อนว่าเรามีความสัมพันธ์อะไรกับยุคนี้บ้างยกตัวอย่างเช่นเลขแปดเนี่ยยุคแปดนะครับ
อืม ค่ะ
จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาแบบยั่งยืน
ค่ะ
หรือธุรกิจที่ค่อยๆเติบโตแล้วมั่นคง
ครับ อืม
อย่างเช่นธุรกิจ property ต่างๆอสังหาริมทรัพย์ในยุคแปดที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตกันมากๆเลย
ครับ
ค่ะ
แต่พอมาเป็นยุคเก้าที่เป็นเป็นยุคไฟอ่ะไฟมันเป็นเปลวไฟครับมันมีการเคลื่อนไหวแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงง่ายนั่นหมายความว่ายุคนี้ทุกอย่างมันจะต้องแบบมาเร็วมาเร็วเป็นเทรนด์
ค่ะ ค่ะ อา
หรืออะไรที่มันเป็นออนไลน์ทั้งหมด
อืมอืม
ก็จะมีความสัมพันธ์กับยุคนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้ามาสู่โลกออนไลน์อ่าอย่างเช่นอาจจะมีแบบเอ่อ
อืม
เค โอ แอล Influencer ต่างๆมาช่วยขายช่องทางการโปรโมทที่มากขึ้นมีติด
ครับ
Affiliate ต่างๆมากมายไหมอะไรพวกนี้มันเป็นตัวช่วยในยุคใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้าสู่ยุคนี้แล้วเนี่ยเรา
อ๋อ
ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคด้วยในสิ่งที่เราเป็นอยู่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมว่ามันจะเติบโตและก้าวกระโดดมากๆถูกต้อง
จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมด แต่ใช้วิธีการปรับให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยให้เข้ากับยุคเก้า แล้วอย่างปีนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ปีหกเจ็ด มีตัวเลขอะไรที่เป็นเลขเด่นๆ ที่มันจะสามารถพลิกชีวิตเราได้บ้างไหมคะ
ครับ อือฮึ จริงๆแล้วมันก็จะมีตัวเลขอยู่หกกลุ่มนะครับที่พูดไปเมื่อต้นปีครับ
ค่ะ ค่ะ
พูดไปในช่วงวันที่ยี่สิบสองธันวาปีหกหกที่ผ่านมาครับว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับอันนี้ในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนได้
ค่ะ
ครับ
เรื่อยๆนะครับ
ครับ
กลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่เน้นเรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์การเป็น star ความโดดเด่นอยู่บนโลกของออนไลน์หรือต้องการเสน่ห์จากการค้าขายต่างๆ
อืม ค่ะ
อืมอืม
ก็สามารถใช้เลขสองสี่หกได้ครับ
สองสี่หก
อืมสองสี่หก
สองสี่หกก็จะเป็นเลขที่มา
จดหน้าสอง
อ่าเอฟซี
แรง
จดด่วนนะครับ สองสี่หกนะครับผม
จดหน้าสองสี่หกค่ะ
สองสี่หกจะมาแรงมากๆนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับใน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 ปีนี้นะครับตัวต่อไปก็คือตัวเลขสามหกเก้า
อืมอืม
ค่ะ
สามหกเก้าเนี่ยจะเป็นเลขที่เน้นในเรื่องของการต่อยอดทางธุรกิจ
อืม อืม
ให้ธุรกิจ
อืม
อืมใช่
เติบโตได้ง่ายอย่างเช่นเราสามารถแบบเอาธุรกิจของเราไป
ค่ะ
cross กับคนนั้น cross กับคนนี้ให้มันมีการแบบเติบโตในวงกว้างมากขึ้นกับอันที่สองคือเรื่องของความรักที่มีโอกาสได้แต่งงานหรือได้เจอคู่ที่ใช่มากขึ้นกว่าเดิมใครต้องการเรื่องพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้เป็นสามหกเก้าได้กลุ่มที่สามคือสี่ห้าหกครับ
ค่ะ อืม ค่ะ กลุ่ม ค่ะ
อืม
สี่ห้าหกเนี่ยเขาดังตลอดกาลอยู่แล้วด้วยความที่เขาเป็นเลขที่ค่อนข้างดีเนาะแต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ยสี่ห้าหกเนี่ยจะกลับมาแรงในมุมของการค้าขาย
ค่ะ อ๋อ
ค้าขายดีแบบเทน้ำเทท่าก็คือ
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ก็แล้วแต่ก็สามารถใช้สี่ห้าหกได้
ค่ะ
ครับ ครับ
นะครับยอดพุ่งกระฉูดขึ้น
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขายของดีขึ้นแบบนี้ก็
ค่ะ
อืมอืมอืม
สามารถใช้สี่ห้าหกตัวต่อไปครับคือเจ็ดแปดเก้าครับ
กลุ่มต่อไป ค่ะ
อืม
เจ็ดแปดเก้านี่เขาก็ดังอยู่แล้วนะครับในมุมของคอนเทนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่สำหรับปีนี้เนี่ยเจ็ดแปดเก้าก็จะเป็นเลขที่ยังคงอยู่นะครับแล้วก็เป็นเลขที่สามารถส่งเสริมในเรื่องของแบบใครที่ต้องการแบบโชคลาภเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตนะครับคำว่าก้อนโตของผมนะผมหมายถึงว่าในหนึ่งปีเนี่ยถ้าหักรายรับรายจ่ายออกนะครับเป็น
อ่า
net profit แล้วเนี่ยต้องเกินหลักล้านขึ้นไป
อืมอืม
คุณจะสามารถใช้ธรรมชาติเจ็ดแปดเก้าได้ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยผมแนะนำไปใช้เลขกลุ่มอื่นนะครับไม่งั้น
ครับ
อืม
มันจะหนักเกินไปสำหรับการมุ่งมั่นหาเงินจนเครียดหรือกดดันคนรอบข้าง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติของผม
โอเค
ในการแนะนำตัวเลขนะครับ
ค่ะ
และตัวต่อไปครับตัวเลขอีกสองกลุ่มก็คือหนึ่งห้าหก
กลุ่มที่ห้าค่ะ หนึ่งห้าหก
อืมอืมอืม
นะครับหนึ่งห้าหกก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอยากให้ผู้ใหญ่
ครับ
support ช่วยเหลือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเจ้านายเห็นผลงานมากขึ้นนะครับแล้วก็ให้มีโอกาสในเรื่องของแบบหน้าที่การงานได้แบบคิดงานออกไอเดียบรรเจิดต่างๆพวกนี้ก็คือสามารถใช้หนึ่งห้าหกได้
อืม
และสุดท้ายคือสี่ห้าเก้าครับ
สี่ห้า
สี่ห้าเก้าก็จะเป็นเลขที่แรงในปีนี้ในมุมของเรื่องของสุขภาพ
อืม ครับ
อ๋อ
เพราะยังคงเป็นห่วงในเรื่องของค่า
อืม
พี เอ็ม ต่างๆหรือแม้แต่
ค่ะค่ะ
อืมอืมอืม
สุขภาพเรื่องเอ่อโรคระบบ
โรคระบาด
ทางเดินหายใจโควิดอะไร
ใช่โ
ค่ะ
ยังคงอยู่ไม่ได้ไปไหนเพราะเนี้ย
ควิดก็แอบกลับมาช่วงนี้ใช่
ค่ะ
สี่ห้าเก้าเนี่ยก็จะเหมาะกับกลุ่มคนที่ต้องการเกษียณ
อืมอืม
มีความสุขในชีวิตบั้นปลายชีวิต
ค่ะ
อืม
การเรียนการศึกษารวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นหกกลุ่มนี้จะเป็นหกกลุ่มที่น่าสนใจ
ค่ะ
ครับ
ในปีสองห้าหกเจ็ด
ค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้มดมีทะเบียนนะคะจากทางโชคดีทะเบียนอยู่ในมือของมดด้วยคือสงสัยอยากจะให้พี่แมนเนี่ยมาช่วยไขให้นิดนึงว่าเอ๊ะแต่ละเลขแต่ละทะเบียนที่มีอยู่ในมือตอนนี้เนี่ยมันคืออะไรเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวให้พี่แมนช่วยดูนิดนึงตัวนี้ค่ะพบสองสามสี่ห้ากรุงเทพมหานครพี่แมนคะใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ โอ้อันดับแรกเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมแนะนำแบบนี้ว่าจริงๆทะเบียนรถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีกลุ่มอยู่สามกลุ่มเนาะ
ค่ะ
ครับ
กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาชอบเรื่องของความสวย
อ่า
อ๋อ
อ่ากลุ่มที่สองชอบเรื่องของความมงคล
อ่า
ค่ะ
และกลุ่มที่สามชอบสวยด้วยและชอบมงคลด้วย
อืมอืม
อ๋อ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นคนกลุ่มไหนอ่ะไม่มีผิดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
เราสามารถเลือกตัวเองในการที่จะไปเลือกกลุ่มทั้งสามนี้ได้นะครับอย่างอันเนี้ยส่วนตัวผมนะผมว่าอันนี้สวย
ได้หมด อ๋อ สวยเพราะมันเรียงสองสามสี่ห้า
สวยเลย สวยเลยแล้วมันแบบเพิ่มขึ้นด้วยแบบเป็นเป็นคอนเทนต์ของปีสองห้าหกเจ็ดด้วยสำหรับผมผมผมชอบเลข
ค่ะ ค่ะ
feel ที่มันแบบเพิ่มขึ้นแบบนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบเลขที่แบบว่าจากน้อยไปมาก
อืม
นะครับอันนี้คือส่วนตัวในความเห็นส่วนตัวแล้วมองอันนี้ว่าเป็นเลขสวย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เลขสวย
นะครับส่วนคนเราเนี่ยนะครับก็จะสามารถวิเคราะห์หรือชอบในตัวอักษรได้เหมือนกันอย่างพอบอบางคนอาจจะแบบมีความหมายที่ดีไหม
ค่ะ
พบเจออะไรอย่าง
พี่ม่อน
พบพบ
อ่
งี้ครับ แล้วพวก
เจอพบเจอ
า
นี้คือ
สิ่งดี
พบเจอสิ่งดี
พานเนี่ยคืออย่างอย่างของของพี่แมนเป็นศาสตร์ของตัวเลข
ๆค่ะ
แต่ของผมเนี่ยคือเป็นพ่อค้าทะเบียน เพราะงั้นเนี่ยพานเนี่ยแทนด้วยแปดใบไม้เนี่ยแทนด้วยสองเพราะงั้นเนี่ย่ใบนี้มีมูลค่าคือยี่สิบสี่แต้มคือผลรวมที่ดีที่สุด
อืม ใช อืม
อืม
คือพบเจอความประสบความสำเร็จ
อ่า
อ๋อ
ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ เพราะงั้นอย่างที่พี่แมนบอกว่าชีวิตคนเนี่ยมันต้องโกรเพราะงั้นเนี่ยมันต้องมันต้องเรียงขึ้นถูก
ค่ะ
ครับ
ไหมครับหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าเรียงแล้วก็ตกแล้วก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคนยังไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วแต่คนชอบใช่ใช่
อืม ค่ะ เนาะทีนี้มาอีกเลขหนึ่งอันนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน
นี่มังกรไม้มังกรไม้
เจ็ดแปดเก้าเมื่อกี้
โอ้อันนี้
อ่า
อันนี้ก็เป็นเลขที่
เพิ่งพูดถึงเลขนี้เลย
ใช่
ฮอตฮิตนะครับในในมุม
ค่ะ
ตลอดกาลอยู่แล้ว
ของความสวยด้วยเนาะอยู่กลุ่มที่
ใช่ใช่
ค่ะ
หนึ่งคือความสวยกลุ่มที่
เลขใหญ่อยู่แล้วใช่ครับ
ค่ะ
สองคือมงคล
โอ้
อืมบารมีด้วยเจ็ดแปดเก้า
ใช่ไหมครับ และกลุ่มที่สามคือสวยด้วยมงคลด้วยคือครบ
ก็คือครบเลยซึ่ง
อืม
ครับ
เลขนี้ก็มีอยู่
แล้วแต่
ใช่
ที่โชคดีทะเบียนด้วยนะคะคุณผู้ชมคะโอ้เลขสวยมากอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นเลขสวย
อืม
สวย
อืมอืม
มาก
สวยเลย
โอ
นะครับ
คือเจอ้แล้วแบบยามรปภตะเบะให้ว้าวแน่นอนอย่างนี้โดนแน่นอน
ว้าวแน่นอน
อ่าฮะ
ใช่ใช่
รู้เลย
สวยจริง
ซื้อมาเป็นตับเลยอย่างนี้
นะคะ
อันนี้สวยมาก
ใช่ครับ
เลขสวยมากนะคะอันนี้ก็มีที่
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามองในมุมของศาสตร์เนาะ
ค่ะ
คนก็จะรู้สึกว่าเลขเจ็ดอ่ะในความเชื่อที่ถูกปลูกฝังกันมาว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยดีเลขเจ็ด
อ่าครับ
แต่ส่วนตัวผมว่าผมชอบเลขเจ็ดมากเลยนะ
อืมอืม
ผมมีเหตุผลของการชอบ
ค่ะ
อืม
มากๆคือผมอ่ะให้เหตุผลว่าเลขเจ็ดอ่ะเขาเรียกว่าเลขของการสร้างโลกใบนี้
ยังไงครับพี่
ค่ะ
อืม
ตัวโน้ตมีกี่ตัวครับเจ็ดตัวโดเรมีฟาซอลลาที
ทีโออ๋อใช่
อืมอืม
ตัวโน้ตเจ็ดตัวสามารถสร้างบทเพลงเพราะๆให้กับมนุษย์โลกใบนี้มีความสุนทรีได้
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ผมเลยชอบเลขเจ็ดมากๆอันที่สองคือรุ้งกินน้ำมีกี่สีครับ
อ๋อ อ๋อมีเจ็ดส
มีเจ็ดสี
ี
อืมอืม
ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ
อืม
ค่ะ
อ่าวันมีกี่วัน
อืม
ก็มีเจ็ด
ครับ
ครับเจ็ดวัน
เจ็ดวันเพราะ
วัน
อืมอืม
เนี่ยทั้งเจ็ดวันนี้เขาเรียกว่า Happy Day ทั้งเจ็ด
อ๋
อืมอืม
วันเราสามารถมี
อ
อืม
ความสุขกับวันทั้งหมดได้
ค่ะ
นะครับนี่แหละเลขเจ็ดมันมีความหมายที่ดี
อืม
ที่ดีนะคะ
อันนี้สุดท้ายอันนี้ภูมิใจนำเสนอใช่ติดอยู่ที่
อันนี้สุดท้ายแฮปปี้มาก
รถคุณแม่เลยใบนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับพอเพียงเก้า
อืม
นะครับอันนี้เป็นป้ายที่หมวดคิดเองนะครับคิดเองรวยเองนักเลงพอนะครับ
แอบถามนิดนึง
ครับผม
มันพอเพียงจริงไหม
พอเพียง
เท่าไหร่บอกสิ
ตั้งอยู่เก้าล้านเก้าแสนครับ
นั่นไง
ใช่ใช่ใช่
มันพอเพียงใช่ไหมครับม่อน
ถ้าพอเพียงครับ ทะเบียนเอาที่ถูกใจเอาที่ชอบเบอร์โทรก็เหมือนกันนะครับอย่าไปฝืนอย่าไปโหดนะครับ
อืม
ค่ะ
ซื้อมาซื้อเลขใหญ่ๆเกินไปเป็นทุกข์ดีกว่าเอานี่อย่างที่พี่แมนบอกว่าชอบอันไหนสบายใจไหนแล้วก็ใช้อันนั้นหรืออย่างบางคนก็ซื้อเพราะว่าที่บ้านใช้สมมติที่บ้านใช้แปดหมดเลยแต่ก็เราก็ใช้โฟร์แปดมา
จริง อ่า
ค่ะ
แค่นั้นเองนะครับบางคนเนี่ยมีประสบการณ์ว่าแบบฉันเคยใช้เลขนี้ดีหมอบอกกี่คนก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเขาเคยใช้มีความเชื่อแล้วก็มีความผูกพันกับเลขนั้นๆมาหลายปีแล้วไม่ใช่อยู่ๆคิดเองเออเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ทีนี้ขอถามพี่ม่อนในฐานะของโชคดีทะเบียนพูดถึงเรื่อง
ครับ
one stop service ให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ครับวันนี้ดีใจนะครับสำหรับ อี พี แรกของเราปีนี้ปีมังกรไม้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนก็ขอบคุณพี่แมนที่มาเป็น guest ให้เราในวันนี้พี่แมนก็เป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเราอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกว่าของเราเป็น one stop service จริงๆก็คือในส่วนของทะเบียนเบอร์โทรรถซื้อขายนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรโทรหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอย่างพี่แมนเขามีมีอะไรเอารถไป service หน่อยหรือว่าพี่อยากทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับของเราดูแลหมดนะครับไม่ใช่แบบดาราดูอีกแบบนึงหรือแบบประชาชนดูอีกแบบนึงเราดูแลเหมือนกันเท่ากันหมดมี Messenger ดูแลท่านถึงหน้าบ้านนะครับก็สบายใจได้นะครับช่วงนี้เราก็จะโรดโชว์หนักหน่อยนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับช่วงนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ฟังไปแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะตัดสินใจในการเลือกเลขสวยๆกันง่ายขึ้นนะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะท่านใดที่อยากจะมีชีวิตที่มงคลมีชีวิตที่ปังเรามีทั้ง YouTube Facebook Instagram TikTok ของโชคดีทะเบียนมีบริการแบบครบวงจร One Stop Service นะคะนอกเหนือจากทะเบียนรถแล้วเบอร์โทรศัพท์ซื้อขายรถมือสองมีเช่นกันมีทุกอย่างที่นี่ที่เดียวเลยค่ะยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ
โชคดีทะเบียน เลขที่ใช่กับป้ายที่ชอบ